ที่สุดของความรัก คือรักโดยไม่ครอบครอง ที่สุดของการให้คือให้ไม่หวังผล ที่สุดของทานคือการอภัยทาน ที่สุดของคนคือการเป็นคนธรรมดาที่มีความสุข กลางดึกสงัด เปรมเด็กหนุ่มหน้าตาดีต้องสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะมีดอกไม้จันทร์ร่วงหล่นลงมาโดน เปรมคิดว่าก๊อฟเพื่อนของเขาเป็นคนแกล้ง เลยต่อว่าไปนิดหน่อย ตัดมาตอนเช้า เปรมกำลังเตรียมตัวไปช่วยหลวงพ่อบิณฑบาต อยู่ดีๆ เขาก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อเขาจากข้างหลัง พร้อมกับหน้าคนเปื้อนเลือดในกระจก เปรมรีบหันกลับไปมองแต่ก็เป็นก๊อฟ ก๊อฟถามว่าเปรมเป็นอะไร และบอกว่าให้เปรมรีบเตรียมตัว เดี๋ยวจะไม่ทันหลวงพ่อ ระหว่างที่หลวงพ่อกำลังให้พรญาติโยมที่มาใส่บาตร เปรมกลับเห็นดอกบัวบนบาตรเป็นดอกไม้จันทร์ เปรมตกใจจนทำแตงโมหล่นกลิ้งไปที่ถนน ก๊อฟรีบวิ่งไปเก็บจนเกือบโดนรถชน ก๊อฟเลยตะโกนถามเปรมไปว่ามึงเป็นอะไร กลับมาที่วัด หลวงพ่อเดินมาเห็นเปรมที่มีสีหน้าเคร่งเครียดอยู่ หลวงพ่อเลยพูดขึ้นว่า ถ้ามีอะไรกวนใจ ให้แผ่เมตตา จากหนักอาจจะเบาลง แล้วหลวงพ่อก็เดินจากไป ตัดมาที่ก๊อฟที่กำลังจะไปช่วยเปรมล้างจาน เขาเดินผ่านหลวงพ่อแล้วเห็นว่าหลวงพ่อกำลังยืนคุยอยู่คนเดียว ก๊อฟเลยไปตามเปรมมาให้ช่วยดู เปรมมองไปที่หลวงพ่อก็ต้องตกใจอย่างมาก เพราะเปรมเห็นกระเทยคนหนึ่ง กำลังนั่งฟังหลวงพ่อเทศน์อยู่ แต่ก๊อฟนั้นกลับมองไม่เห็น พอหลวงพ่อหันมาเจอทั้งคู่ก็เดินเข้ากุฏิไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนกระเทยที่เปรมเห็นก็ไม่อยู่แล้ว เปรมขวัญเสียมาก เลยมาจุดธูปสวดมนต์ที่หน้าพระพุทธรูป เมื่อปักธูปเสร็จ ก๊อฟก็เดินมาหาพอดี และพูดกับเปรมไปว่า ไหว้พระต้องใช้ธูป3ดอก ธูปดอกเดียวนั้นใช้ไหว้ผี เปรมหันไปดูธูปก็ตกใจ เพราะเขาจำได้ว่าเขาปักลงไป3ดอก ตัดมาที่หลวงพ่อที่กำลังทำกิจของสงฆ์โดยมีก๊อฟเป็นลูกมือ เมื่อถึงขั้นตอนกรวดน้ำ เปรมก็ขอให้ก๊อฟหยิบชุดกรวดน้ำมาให้เขาอีกชุด ระหว่างที่เปรมกำลังกรวดน้ำ อยู่ดีๆ เขาก็ตกอยู่ในภวังค์ และเห็นภาพว่าตัวเองกำลังรดน้ำศพพี่นัทกระเทยคนนั้นอยู่ อยู่ดีๆ ศพพี่นัทก็หันมาตะคอกใส่เปรมว่า กูไม่เอาบุญ เปรมรีบถอยห่างแต่พี่นัทก็โผล่มาข้างหลังแล้วพูดว่า พี่ต้องการเปรม พร้อมกับจับมือเปรมยื่นไปรับเลือดจากที่กรวดน้ำก๊อฟรีบออกมาดูก็เห็นเปรมกำลังร้องโวยวายอยู่เลยรีบเข้ามาจับจนเปรมรู้สึกตัว เมื่อรู้สึกตัวเปรมก็รีบวิ่งกลับห้องทันที ตอนนี้เขารู้สึกกลัวมากและทำอะไรไม่ถูก อยู่ดีๆประตูเสื้อผ้าที่ตั้งอยู่หน้าเขาก็ค่อยๆเปิดออก และในตู้ก็มีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่วางอยู่ ภาพตัดกลับมาในอดีต เปรมลากกระเป๋าเดินทางใบนั้นไปที่เมรุเผาศพ เปรมกำลังจะเปิดประตูเมรุแต่ก็โดนก๊อฟที่กำลังเดินตรวจรอบวัดอยู่ขัดจังหวะซะก่อน เปรมเลยต้องลากกระเป๋ากลับมาเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า กลับมาปัจจุบันก๊อฟยกกระเป๋าออกมานอกตู้ แล้วเขาก็ล้มตัวลงนอนร้องไห้และกล่าวขอโทษพี่นัทจนเผลอหลับไป ไม่นานเปรมก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงเคาะประตู เปรมเดินมาเปิดก็เห็นว่าเป็นก้อยแฟนเก่าของเขา ก้อยต่อว่าเปรมที่เปรมทำตัวแปลกๆและไม่ติดต่อกับก้อยเลย ก้อยสังเกตเห็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ที่ด้านหลัง ก้อยเลยเดินเข้ามาดูแล้วก็ถามว่านี่กระเป๋าอะไร เปรมบอกว่าแค่กระเป๋าเสื้อผ้า ก้อยไม่เชื่อและจะเปิดดู แต่ก๊อฟก็เข้ามาซะก่อน ก๊อฟต่อว่าก้อยที่แอบขึ้นมาบนนี้ และบอกเปรมว่าหลวงพ่อเรียกให้ไปหา เปรมบอกก๊อฟว่าเขาไม่ว่างแล้วก็ปิดประตูใส่ทันที เปรมกลับมานอนคิดว่าจะเอายังไงต่อดีจนเผลอหลับไปอีกรอบ ตัดมาตอนกลางคืน ก๊อฟกำลังทำหน้าที่เดินตรวจรอบวัดจนมาถึงโบสถ์ก๊อฟเห็นกระเป๋าใบหนึ่งวางอยู่ที่ข้างๆโบสถ์เลยเดินเข้าไปเปิดดู แต่ข้างในก็ไม่มีอะไร อยู่ดีๆพี่นัทที่มีสภาพเละ ก็โผล่มาจากหลังกระเป๋า ก๊อฟรีบวิ่งหนีเข้าไปในโบสถ์ แต่พี่นัทก็เดินมานั่งไหว้พระที่หน้าโบสถ์เช่นกัน แล้วประตูโบสถ์ก็ถูกปิด ตัดมาที่เปรมเมื่อรู้สึกตัว เขาก็ลากกระเป๋ามาไว้ที่ลานจอดรถของวัด แล้วกำลังจะจุดไฟเผา ภาพย้อนกลับมาอดีต วันที่เปรมและพี่นัทเริ่มทำความรู้จักกัน พี่นัทชอบเปรมมาก ส่วนเปรมก็ดูจะชอบพี่นัทเหมือนกัน พี่นัทเลยมาขอหลวงพ่อรับเลี้ยงเปรมเป็นลูกบุญธรรม พี่นัทดูแลเปรมอย่างดี แถมซื้อของดีๆให้เปรมใช้ แต่ก็มีบางครั้งที่พี่นัทพยายามจะล่วงเกินเปรม จนเปรมเริ่มรู้สึกไม่โอเค และวันหนึ่ง พี่นัทกำลังจะไปงานแต่ง พี่นัทบอกให้เปรมไปแต่งตัวเพื่อไปงานแต่งกับเธอ แต่ครั้งนี้เปรมปฏิเสธและบอกว่าติดธุระ ทั้งคู่เริ่มเถียงกันรุนแรงขึ้น พี่นัทจึงขู่เปรมว่าจะไม่ให้เงินเปรมใช้อีก เปรมเองก็สุดจะทนแล้ว เพราะระหว่างที่เปรมอยู่กับพี่นัท พี่นัทชอบบังคับเปรมตลอดเวลา พี่นัทโมโหที่เปรมเดินหนี เลยหยิบเตารีดมาฟาดใส่เปรมจนล้ม พี่นัทตกใจกับสิ่งที่ตัวเองทำ แล้วจะเข้าไปขอโทษเปรม เปรมที่ตอนนี้ก็เลือดขึ้นหน้าแล้วเหมือนกัน เลยหยิบเตารีดมาฟาดใส่พี่นัทอย่างแรง จนพี่นัทแน่นิ่งไป เปรมรีบเข้ามาเขย่าตัวพี่นัท แต่พี่นัทนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว เปรมพยายามหาทางออก เลยอุ้มร่างของพี่นัทมาใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใบนั้น กลับมาปัจจุบัน เปรมได้จุดไฟเผากระเป๋าเดินทางที่มีร่างพี่นัทอยู่ข้างในแล้ว แล้วเปรมก็ก้มลงกราบขอโทษพี่นัท พอเงยหน้าขึ้นมา ก็โดนวิญญาณพี่นัทตะคอกใส่ว่า ที่นี่ไม่ใช่ที่เผาผี เปรมตกใจมากและพยายามวิ่งหนี แต่ก็โดนพี่นัทดักหน้าทุกทาง จนไปถึงหน้าเมรุเผาศพ เปรมหนีไม่ไหวแล้วเลยยกมือไหว้ขอโทษพี่นัท พี่นัทเลยเอาดอกบัวและสายสิญจน์มาพันรอบมือเปรม และบอกเปรมว่า ตรงนี้แหละคือที่เผาผี แล้วเปรมก็ถูกพี่นัทปิดตา เมื่อเปรมรู้สึกตัวอีกที ก็พบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่ในช่องเผาศพ และพี่นัทก็ค่อยๆคลานเข้ามาหาเปรม เปรมพยายามร้องให้คนช่วย แต่กริ่งที่เมรุเผาศพก็ดังขึ้น จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 6 ของหลอน The series ที่สำคัญคือเนื้อเรื่องนี้สร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริงของคดีฆาตกรรมสาวประเภท 2 เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน ปี 2559 นะครับ และถ้าใครอยากตามไปอ่านต่อ ผมจะแปะลิงก์ข่าวไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ผม Triple K ก็คงต้องขอลาไปก่อน คลิปหน้าจะมารีวิวและสปอยเรื่องอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เช่นเคยน้อมรับทุกคำติชม จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ